สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงเก้าวันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูนะครับจึงขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับราศีธนู ชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบ หกนะครับสิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมนะครับ กับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในการพยากรณ์ดวงเก้าวันดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือบางทีก็ไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานที่ดีเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ให้กับท่านนะครับอะไรที่เป็นคำทำนายดีๆนะครับก็ขอให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีธนูนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีธนูนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับเก้าอาเก้าใบนะครับในเรื่องการงานธุรกิจนั้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับจากราศีธนูนะครับช่วงเก้าวันดังกล่าวนี้เดอะซันขึ้นมากันนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับก็ถือว่าช่วงเก้าวันนี้เป็นช่วงดวงดีที่สุดนะครับของ ชาวราศีธนูนะครับที่เกิดความสำเร็จนำไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในทุกๆหน้าที่การงานทุกๆธุรกิจของชาวราศีธนูนะครับเดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าการงานธุรกิจนั้นพัฒนาไปสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ นำมาซึ่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับงานเยอะนะครับออเดอร์มากมายนะครับที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับแต่ก็เหนื่อยแล้วไปสู่ความรุ่งเรืองสดใสก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับสิบไม้เท้านะครับ ก็บางคนก็อาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของเวลาการ ทำงานธุรกิจของท่านนะครับบางคนที่บางทีงานอาจจะเยอะล้นมือนะครับงานประจำตำแหน่งต่างๆบางทีหมดเวลางานแล้วก็ยังต้องเคลียร์งานต่อไปนะครับหรือบางทีก็ต้องพกพากลับไปทำต่อที่บ้านได้ด้วยนะครับซึ่งบางทีก็ยังไม่เสร็จตามเวลา นะครับ ก็เป็นการขยับขยายเพิ่มเติมการผลิตสินค้าอะไรก็ตามนะครับอาจจะมีการ เพิ่มในเวลาการผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อออเดอร์เข้ามามากมายก็ต้องเร่งผลิตให้ทันกับออเดอร์นะครับการให้บริการใดๆก็อาจจะมีการขยับขยาย เวลา ที่มากกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมนะครับคนที่เป็นลูกจ้างอะไรบางทีก็ได้รับ การว่าจ้างเพิ่มเติมนะครับทำ overtime นะครับหมดเวลางานปกติแล้วก็จะมีงานต้องทำต่อนะครับเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงไปที่ทำต่อก็เป็นได้ได้รายรับที่จะเข้ามา เติมเพิ่มเติมให้อีกก็เป็นทิศทางของ ความเติบโตในการงานนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ สามเหรียญนะครับก็การทำการค้าการขายเชิงพาณิชย์ใดๆนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับการทำการค้าการขายเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเสนอขายอะไรนะครับก็อาจจะเป็นช่วงของการความเติบโตรุ่งเรืองมากมายได้ผลเปอร์เซ็นต์ผลกำไรเข้ามาเยอะแยะนะครับเพราะว่าไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองนะครับเดือดสันขึ้นมาไม่ได้ก็ถือว่าได้การไป อย่างไปเสนอขายประกันอะไรนะครับก็จะได้รับการเซ็นอนุมัติกับการที่ลูกผู้เซ็นซื้อประกันกรมธรรม์ออกมาได้อย่างง่ายดายการเสนอขายอะไรนะครับเป็นนายหน้าก็มีการ ขายได้ออกคล่องนะครับการพาณิชย์ลูกค้าก็มากมายมาอุดหนุนทำให้เกิด ผลกำไรบางทีก็ทะลุเป้าเกินที่ท่านคาดหมายไว้อย่างมากมายนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับแต่ก็ไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จราชินีถือ ไม้เท้านะครับเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการบริหารไม่ว่าปัญหาจะมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับไม่ปล่อยให้เป็นปัญหากาสังการากาสังนะครับแก้ไข เสร็จสิ้นตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก็สามารถบริหารให้เดินหน้าต่อไปสู่ความเติบโตได้ในทิศทาง ที่ดีนะครับแล้วก็ The Magician นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณภาพนะครับในช่วงนี้ท่านเป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีพลิกทุกสถานการณ์ ให้ไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองได้อย่างฉับพลันฉับไวนะครับเรียกว่าถ้าเป็นวิกฤตก็พลิกสถานการณ์วิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสที่ดีๆนะครับที่ดึงโดดผลประโยชน์เข้ามามากมายก็เรียกว่าถ้าเป็นคนที่สร้างรายได้รายรับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่หาเงินหารายได้เข้ามาเก่งนะครับความรู้ความสามารถที่มากมายเหลือล้น นะครับแล้วก็ทั้งความ การใช้รู้จักใช้คำพูดวาจาที่โดดเด่นนะครับที่ดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาบางคนก็จะมีการเริ่มต้นไปรับหน้าที่อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับ การงานธุรกิจของท่านนะครับหรือหน้าที่ของท่านที่อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับเพื่อไปรับหน้าที่นั้นการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาก็จะเกิดความสำเร็จให้เกิดขึ้น อย่างง่ายดายนะครับซึ่งการสำเร็จนี้ท่านประสบการณ์ของท่านนะครับทั้งความรู้ความสามารถเหลือล้นและก็ทั้งบางทีก็มีอะไรเข้ามาผสมผสานในเชิงกลยุทธ์แบบแกมโกงบ้างนิดหน่อยนะครับที่อาจจะเข้ามานะครับเพื่อพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆให้เกิดความสำเร็จดังตั้งใจหวังนะครับก็ไปสู่ความเติบโต รุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับชาวราศีธนูนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Hangman นะครับท่านเป็นผู้ที่แม้บางสถานการณ์จะมีการรอคอยก็ตามนะครับแต่ชาวราศีธนูก็รู้จักใช้การรอคอยนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับในการคิดนะครับคิดด้วยความสดใสคิดด้วยความเบิกบานคิดในแง่ที่แตกต่างนะครับก็จะทำให้พบโอกาสดีๆนะครับกับสถานการณ์ของการรอคอยนั้นแล้วก็เมื่อเริ่มต้น โอกาสของการเริ่มต้นดำเนินการต่อไปก็พบกับเส้นทางดีๆนั่นเองนะครับที่จะไปสู่ของ เส้นทางของความรุ่งเรืองเจริญเติบโตนะครับการรอคอยบางคนก็ ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนั้นบางทีก็รอคอยก็รอให้เวลามันผ่านไปเฉยๆโดยไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองอะไรนะครับแต่นี่ไม่นะครับจะราศีธนูการรอคอยนั้นมีช่วงจังหวะของการรอคอยก็จริงแต่ใช้เวลานั้นนำมานำมาพิจพินิจพิเคราะห์เพื่อวิเคราะห์ ถึงหาเหตุหาผลหาสิ่งที่เส้นทางที่ดีๆกว่าเดิมนะครับเพื่อไปสู่ความสดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งคู่ควร ก็เข้ามาจัสติกนะครับความเหมาะสมความเติบโตเข้ามาอย่างถูกต้องยุติธรรม นะครับให้กับ ชาวราศีธนูนะครับการจะเริ่มต้นทำอะไรหรือบางคนอาจจะมีรอในเรื่องของการที่จะ หาลงทุนทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งอาจจะรอหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามนะครับที่จะรอโอกาสของการลงนาม ในการที่จะทำอะไรใหม่ที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะครับที่อาจจะมีการ ทำเซ็นสัญญาอะไรว่ากันไปให้เป็นถูกต้อง ให้เป็นเหมาะสมกับผลประโยชน์ผลรายได้รายรับที่จะออกมาอย่างคู่ควรนะครับและก็สิบดาบนะครับตัดจบ นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา แล้วก็ไปไปที่เก้านะครับ สู่ความสำเร็จเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาทำให้ขาดแหว่งทำให้ เจือจางลงไปนะครับหรือทำให้ด้อยลงไปนั้นก็จะตามให้ชาวราศีธนูตัดจบได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างโอกาสของการที่จะเติมเต็ม อะไรที่มีการรอคอยนะครับเพื่อให้สู่ความสมดุลก็จะเข้ามาเติมโต ดังคู่ควรอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับตัดจบปัญหาต่างๆได้ด้วยดีอะไรที่มันเป็นเส้นทางทำให้ตวงความเจริญบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะถูกตัดจบลงไปแล้วก็เติมเต็มสู่ความสมดุลเป็นสมดุลนะครับเป็นเปล่งประกายรัศมีของความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับก็ เป็นที่ยอมรับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรเข้ามาในทิศทางที่เด่นนะครับพอไพ่ใบแรกขึ้นมาก็สู่การพัฒนาสู่ทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่นำมาซึ่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อะไรที่เคยว้าแหว่งอะไรที่เคยหย่อนยานอะไรที่เคยบกพร่องไปอะไรที่เคยขาดความสมดุลไปนะครับก็จะได้รับการเติมเต็มเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับด้วยศักยภาพของท่านนะครับโดยเมจิกเชียนนะครับเป็นผู้ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ทั้ง ความเป็นราชินีถือไม้เท้านะครับที่บริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพดีเยี่ยมนะครับก็ทำให้เกิดความสำเร็จเติบโตสิ่งที่คู่ควรกับความสำเร็จเข้ามาอย่างเหมาะสมนะครับยุติธรรมก็เป็นทิศทางที่ดีของ ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับให้กับ ชาวราศีธนูนะครับแม่แปะไพ่ใต้สำรับนะครับสามไม้เท้านะครับการรุกคืบหน้าต่อไปกับความเติบโตนะครับไม่ได้นิ่งอยู่กับที่นะครับแม้จะเกิดความสำเร็จมั่นคงแล้วนะครับก็ขยับขยายต่อไปกว้างขวางมากยิ่งขึ้นขยายอาณาเขตเติบโตมากยิ่งขึ้นความสมดุลนะครับที่เข้ามาเติมเต็มอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเกิดขึ้นเพื่อให้เป็นการปรับฮวงจุ้ยปรับความเหมาะสมปรับตำแหน่งที่คู่ควรที่เหมาะสมให้เกิดขึ้นและก็สร้างโอกาสดีๆนะครับในการที่จะไปสู่ของความเติบโตนะครับโอกาสที่จะสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่นำพาไปสู่เส้นทางของความสว่างสดใส ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะครับกับความเติบโตที่ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่สร้างโอกาสที่ผลประโยชน์มากมายอย่างต่อเนื่องเข้ามานะครับนำไปสู่เส้นทางของความสดใส ความสว่างในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะครับไปไปได้ก็ถือว่าเป็นทิศทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานธุรกิจต่างๆของชาวราศีธนูนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินบ้างนะครับของชาวราศีธนู ว่าจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับการเงินกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับ ในเรื่องการเงินโดยปอกคร่าวๆนะครับก็ความมั่นคงดีนะครับทางการเงินความเป็นเสถียรนะครับ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์การได้รับรางวัลเกียรติยศเข้ามาเป็นเกียรติยศให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งบางท่านก็ไม่คาดคิดกับสถานการณ์ของการเงินผลประโยชน์ที่เข้ามาในทิศทางที่ รุ่งเรืองนะครับทำให้ชีวิตครอบครัวมีความมั่นคงทางการเงิน ในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องมีความเป็นเสถียรทางการเงินนะครับแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเซอร์ไพรส์เด็กถือถ้วยนะครับบางเส้นทางทางการเงินนะครับที่ไม่คิดว่าจะได้มีเข้ามานะครับก็จะมีเข้ามาเติมเต็ม ที่บางทีก็เป็นเส้นทางที่คาดไม่ถึงนะครับและความแข็งแกร่งทางการเงินนะครับสตรง นะครับ และก็ โอกาสของการได้บ้านได้รถได้เงินก้อนโตๆเข้ามาหนึ่งถ้วยนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีทางการเงิน กับชาวราศีธนูในช่วงเก้าวันนี้นะครับ เงินที่หลั่งไหลมา แล้วก็ The Devil นะครับก็บางทีก็เงินแบบอุปถัมภ์แบบลับๆเข้ามานะครับหรือไม่ก็โชคลาภลับๆเข้ามาเติมเต็มนะครับหรือบางทีก็เป็นธุรกิจสีเทาๆสำหรับบางท่านนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องไปทำในธุรกิจสีเทาๆนะครับก็ทำให้มีความ เติบโตทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ที่ออกมาทั้งห้าใบนะครับส่งผลความเจริญเติบโตทางการเงินที่ดีนะครับโอกาสของความแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับบ่งบอกถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งถึงสองใบในทางการเงินนะครับที่จะดูแลด้วยความมั่นคงเงินเข้ามากับความเติบโตหน้าที่การงานอย่างแข็งแรงนะครับแล้วก็เส้นทางใหม่ๆที่เกิดมาหากเข้ามานะครับทางการเงินให้กับชาวราศีธนูนะครับโอกาสของบางทีไม่คาดคิดว่าจะได้เข้ามาสร้างความสดชื่นเบิกบานที่ได้รับเข้ามานะครับแล้วก็เส้นทางของการเงินที่มาจากบางทีก็โชคลาภนะครับก้อนโตๆหรือโครงการงานใหญ่ๆที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับที่ได้ผลกำไรแล้วที่สามารถแปลงเป็นเกี่ยวกับทรัพย์สินเป็นบ้านเป็นรถอะไรได้เช่นกันนะครับหรือบางคนที่ถูกหยิบยื่นมาให้ด้วยพลังเสน่หานะครับที่ถูกตาต้องใจผู้หนึ่งผู้ใดมีด้วยความเมตตาปราณีก็ยื่นโอกาสทางการเงินที่เอาเข้ามาให้หรือใน เงินที่อาจจะแปลเป็น เกี่ยวกับไอ้มาทางรถทางบ้านอะไรก็ได้นะครับสำหรับบางคนที่ได้รับพลัง เกื้อกูลเกื้อหนุนด้วยพลังเสน่หานะครับบางคนก็เงินที่แบบโชคลาภลับๆนะครับอันนี้อาจจะเกี่ยวกับตัว ชะตาต้องใจในเรื่องต่างพลังเสน่หานะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง เสน่หาต่างชู้สาวอะไรนะครับที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูแต่หนึ่งถ้วยนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเกี่ยวเป็นเรื่องชู้สาวนะครับเกี่ยวกับพ่อให้ลูกก็ได้นะครับหรือลูกให้กับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่อะไรก็ได้เป็นได้หมดนะครับทุกรูปแบบพี่กับน้องหรือคนรู้จักแม้แต่คนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับถ้าถูกตาจาต้องใจนะครับก็มีโอกาสมอบสิ่งดีๆซึ่งข่าวที่ผ่านๆมาเราก็มักจะรู้หลาย เป็นเรื่องจริงที่เจอบ่อยนะครับบางทีชาวต่างชาตินะครับมาพบกับชาวไทยถูกอกถูกใจด้วยโชคชะตาด้วยความรู้สึกที่ดีๆก่อนจะกลับมาเมืองนอกก็มีการมอบเงินมากมายนะครับเป็นเงินก้อนโตๆเป็นเงินหลายๆแสนหรือบางทีก็มอบบ้านมอบรถให้ก็มีข่าวอยู่ให้เห็นเป็นประจำนะครับที่เรียกว่าบุญวาสนาต้องกันก็เป็นการเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ เกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับกับเงินทองกับเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะได้รับชาวท่านหาราศีธนูบางขั้นบางท่านนะครับในช่วงเก้าวันนี้มีโอกาสนะครับในการที่จะได้รับตังเงินก้อนใหญ่ๆนะครับสำหรับบางคนนะครับหรือบางทีก็เกี่ยวกับบ้าน นะครับหรือบางคนก็เกี่ยวกับรถที่ถูกหยิบยื่นมอบมาให้นะครับก็เป็นพลังดีๆที่จะได้รับนะครับก็ทำให้การเงิน ทรัพย์สินนั้นของชาวราศีธนูก็มีความแข็งแกร่งนะครับแต่ในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็จะมีทำให้ ชาวราศีธนูอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับเมื่อเงินเข้ามามากมายด้วยความมั่นคงแข็งแรงการใช้จ่ายก็ย่อมจะเกิดขึ้นและก็อาจจะต่างฟุ่มเฟือยด้วยนะครับการเป็นเดวิลนะครับเป็นผู้ที่เติมเต็มพลังความรักนะก่อไปกับเดิมเต็มพลัง หาความสุขให้กับตัวเองนะครับในการไปเที่ยวกินเที่ยวดื่มนะครับใช้จ่ายค่อนข้างอาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดบางทีก็ไปสายเปย์นะครับในสถานที่ต่างๆหรือบางคนก็ใช้ของที่ของราคาสูงของแบรนด์เนมนะครับที่อาจจะไม่ค่อยใช้จุกจิกนะครับแต่ว่าถ้าซื้อไปสักชิ้นหนึ่งก็เป็นชิ้นใหญ่ๆที่ใช้เงินก้อนโตๆนะครับแต่ก็ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนทางการเงินให้กับชาวราศีธนูแต่อย่างใดนะครับเพราะเงินเข้ามามากมายนะครับและก็ คล่องตัวมั่นคงความเป็นเสถียรทางการเงินในทิศทางที่ดีทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาวราศีธนูนะครับความรักของชาวราศีธนู ในช่วงเก้าวันนี้นะครับเปิดป้ายห้าใบเช่นกันนะครับว่าชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรในสถานการณ์ของความรักนะครับเต็มประเด็นเติมเต็ม ให้กันซึ่งกันและกันสู่ความสมดุลนะครับในการดูแลความรักความสัมพันธ์ ด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็บางทีก็มีอะไรที่มัน ซ่อนเร้นอยู่บ้างในสถานการณ์ของความรักนะครับเจ็ดดาบ แล้วก็พยายามจะออกมานะครับ แปดไม้เท้านะครับไม่มีอะไรที่ไม่มีความกระจ่างหรืออะไรที่มีความซ่อนเร้นแอบบังก็จะได้รับการพัฒนาไปทิศทางที่ เติบโตต่อไปในสถานการณ์ของความรักนะครับ และก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหรือ Tower นะครับหรือสถานการณ์อะไรที่เข้ามาปรับปรับจับปันตำรวจในสถานการณ์ของความ รักความสัมพันธ์นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมา The Devil นะครับ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะครับความเป็นสิบเหรียญนะครับความสุขความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็หนึ่งเหรียญนะครับการสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับกับสิ่งที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันในความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือคนที่มีคู่ก็ตามนะครับที่จะสร้างพลังดีๆให้เกิดขึ้นอะไรที่มีคุณค่าที่ไม่เคยมอบให้ครับก็อาจจะนำมามอบให้ในช่วงเก้าวันนี้นะครับอาจจะมีกองขวัญกองกำนันหรืออะไรที่ดีๆที่สร้างความสดชื่นเบิกบานให้เกิดขึ้นเป็นเซอร์ไพรส์เข้ามาหรือการดูแลที่มีการดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือคู่รักนะครับก็มีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาที่ทำให้เกิดขึ้นกับคู่รักคู่สัมพันธ์บางคู่ก็ตามนะครับซึ่งบางทีอาจจะมีอะไรที่มันเป็นเรื่องของ แอบแอบซ่อนๆเร้นๆอยู่นะครับที่อาจจะไม่เปิดเผยให้เกิดความกระจ่างขึ้นก็ตามแต่จะได้รับการปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ทุกสถานการณ์นั้นเกิดความสมดุลที่เกิดขึ้น แบบรวดเร็วนะครับพลิกสถานการณ์อะไรที่มัน สุ่มเสี่ยงของการที่จะเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีพัฒนาเดินหน้าให้ต่อไปกับความรู้สึกที่ดีๆนะครับด้วยเติมเป็นแหล่งหาพลังเสน่หานะครับก้าวหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นแทนที่จะไปในทางที่ลบนะครับก็กลับมาเติมเต็มด้วยพลังของความสดใสเบิกบานความชุ่มฉ่ำในความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อพัฒนาต่อไปกับความเติบโตบางทีก็มีการจัดไปท่องเที่ยวไปเติมพลังเหมือนกับไปดื่มน้ำผึ้งประจันอะไรกันใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งบางทีบางคู่ก็อาจจะตัดสินใจขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับบางทีก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้มีวางแผนอะไรมาก่อนนะครับในการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปเหมือนกับได้ไปอนิมูลในความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะมีเข้ามานะครับก็เป็นการเติมเต็มพลังที่ดีๆออกจากสถานการณ์อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่ที่มีอะไร ความหวาดระแวงหรืออะไรที่ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ แอบซ่อนเร้นอะไรก็ตามนะครับก็จะได้รับการเติมเต็มปรับปรับพลังสมดุลให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่เหมาะสมนะครับก็เดินหน้าต่อไป ด้วยความสุขด้วยความสำราญเบิกบานใจที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ในเรื่องของคนโสดนะครับคนโสด ก็มี โอกาสความรักที่มีเข้ามานะครับรักที่มีทั้งรักที่ดีๆแล้วก็บางทีก็บางท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะรัก ที่ไม่ค่อย พึงปรารถนาด้วยก็ได้นะครับสำหรับบางคนที่รักดีๆนะครับก็จะไปเจอกับการเดินทางเกิดขึ้นนะครับไปเติม ไปพบกันในต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่อาจจะเดินทางด้วยธุรกิจการงานนะครับหรือบางทีเส้นสายการงานนะครับที่ทำหาชักพามาให้ได้พบได้เจอกันนะครับทำให้เกิดความพึงพอใจขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์สู่ความรุ่งเรืองบางคนก็ไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับความรักเข้ามาโดยที่ไม่คาดคิดก็มาเป็นโอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้นของคน โสดนะครับที่จะพบความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับส่วนบางคนนะครับก็จะมีอะไรที่มันเข้ามาแบบเป็นรักที่ฉับพลันทันด่วนอันนี้ก็อาจจะรักที่เป็นพิษได้เช่นกันนะครับก็ระมัดระวังนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นบางทีก็เป็นรักที่เกี่ยวกับกามารมณ์หรือว่าคนที่ก็มีเจ้าของอยู่แล้วแต่ว่ามักจะชอบความสนุกชอบความเพลิดเพลินนะครับมาหาความสำราญเบิกบานใจให้กับตัวเองนะครับซึ่งมีอะไรแอบบังซ่อนเร้นอยู่กับเบื้องหลังนะครับก็อาจจะมาสร้างสถานการณ์ให้เกิดตกหลุมรักง่ายๆแบบฉับพลันทันด่วนแล้วก็บางทีก็ถอนตัวยากนะครับแต่ว่าเป็นปัญหานะครับเมื่อก็มีเจ้าของควบคุมอยู่นะครับหรือเจอกับคนที่เจ้าชู้อะไรก็ตามนะครับที่มาสร้างพลังเสน่หาเมื่อเกิดตกหลุมตกหลุมรักแล้วก็บางทีก็ถอนตัวยากอันนี้ก็พิจารณาดูดีๆนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ ให้มีความรักอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ควรใช้ความระมัดระวังโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับที่สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการที่จะ เกี่ยวกับเสน่หาเกี่ยวกับตัณหาอะไรเข้ามานะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังถ้าไม่พึงประสงค์ในเรื่องของการเสียเนื้อเสียตัวนะครับก็ฉะนั้นก็ให้พยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ทำความเข้าใจให้กระจ่างชัดนะครับจะได้มีความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของชาวราศีธนูนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับช่วงเก้าวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ